จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อฮานอยก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเล่าจังว่ากัน เอาฮานอยก่อนกับท่านผู้ชมค่ะ ฮานอยชุดมืออื่นนี่เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม รัฐบาลไทยพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนแคปหน้าจอไว้ ถ้าพิจารณาเทิงลาวเทิงไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เอ่อไทยสี่โมงกว่าๆนะคะ เอ่อส่วนลาวสองทุ่มครึ่ง ถ้ามึงว่ามื้ออื่นสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางโอ้ยเลขดังหลายคักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยเลขอีหยังมาดังโพดดังพ่อแต่จักกันดัง ตัวใดแน่
ทางบ่ออกแค่แก่
เออ บ่จักเลขลับบ่จักเลขซองบ่จักเลข โอ้ยหลายแนวเลข
ที่ตะวันคุยคุย
แม่น โอ้ยมีแต่ ฟังเพิ่นเว้าแต่ละสำนักนั่นออกมาแล้วจักเที่ยว โอ้คักอีหลี เอาท่านผู้ชมพิจารณามึง แต่ว่า มื้ออื่นสิเป็นเครื่องตัดสินว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอ่อฮานอยมื้อนี้เขาเขาจักน้อยพ่อ
บนล่างสองน้อย
<laughs> เขาสองน้อยแต่ว่าบนล่างอะท่านผู้ชมค่ะ เอา
บนหลายอันแล้ว
เออมันเบิ่นหลาย ห้าห้าสามสาม เลขเบิ้ลเลขพี่น้อง ก็เลยเป็นอีหยังที่ถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันสิ เฮ็ดให้ตัวเลขแนวทางหัวพม อยาก อันนี้จักหน่อย เอาไปต่อฮานอย หลังจากฮานอยแล้วจังไปคุยตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาหลังจากลาวพัฒนาแล้ว จังสิได้คุยตัวเลขแนวทาง เอ่อ รัฐบาลไทยครับพ่อพ่ออีกเทื่อนึงเนาะบ่ค่ะมีโค้งสุดท้าย เอาเอาฮานอยซะก่อนพ่อเลขลักตัวใดเนาะพ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวประกบ หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ จับคู่บนล่าง เอ่อหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สาม อ๋อโมเมน สองหก สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์
สี่แปด ว่าวสี่แปด
เอาอยู่พอสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เอ่อห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เลขวิน
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง
วันพุธเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อมื้ออื่นวันพุธเจ็ดหนึ่งสี่ ห้าสอง ระวัง ระวังเจ็ดกับหนึ่ง เอามื้ออื่นนี่สิเป็นจั่งใดเทิงไทยเทิงลาว หยาใส่กันโลดมื้ออื่นนี่ ไผสิเป็นไผมื้ออื่นนี่ เทิงไทยเทิงลาวเทิงธกส เทิงออมสินมื้ออื่น เอาพี่น้องไผมักหยังก็จัดอันนั้นเด้อ ตัวเลขแนวทาง เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางชุดขอบจักรวาล ฮานอยหุ้นลาวไทย ชุดนี้ใส่ได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนฮอดหกทุ่มเนาะค่ะเนาะ เอ่อเลขหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวประกบหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ จับคู่บนล่างหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้าห้าศูนย์ เลขวินนะคะเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสองตัวระว่างคือเจ็ดกับหนึ่ง เอาท่านผู้ชม มักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาเลยตัวเลขแนวทางนะคะ เอ่อฮานอยหุ้น ลาวไทยนะคะ พิจารณาในชุดนี้ล่ะ ชุดนี้เป็นชุดขอบจักรวาลที่ใส่ได้ทุกหุ้นทุกหวย บ่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเขาผิดหวังเนาะแต่ว่ามื้อนี้เบาๆ เข้าสองน้อยแต่ว่าบนล่างนะคะ หลายท่านหลายคนก็ เออก็ยังไข่อยู่มันเข้าบนล่าง แต่ว่าก็สิบ่ประทับใจเท่าใดเพราะว่า มันบ่ไป หลายน้อยเนาะพ่อเนาะ เอาท่านผู้ชม เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่
มื้อนี้ก็น้อยบ่เข้าหลายดอกเด้อให้บนล่างอยู่สองน้อยอยู่ดอก มันให้ซ้ำนี่ก็ใครอยู่ดอกว่าใครเขาบ่เข้าอยู่ แนวอื่นบ่นับ เข้าหลายคือกันแนวอื่นก็เข้ามาเบิดมือคือกันนะ เพราะมันสิ ถ้าเข้าแต่น้อยแนวอื่นก็เข้าคือกัน แต่ว่าไทยก็อยู่ในนี่ล่ะมักตัวใดเรียกเอาเลย เที่ยวควันนี่ระวังหกกับหนึ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเอาโลดไทยก็ได้ ไอ้ระวังเจ็ดกับหนึ่งนี่มันจะเข้าตัวใดแน่
เจ็ดกับหนึ่งติ
ในจุดวินนี่มันจะจับคู่กันบ่กันละ ว่ามันเข้ากับไงเราว่าหาเจ็ดเจ็ดหาก็ได้ ทางบนศูนย์ เจ็ดหาศูนย์หาเจ็ดก็ให้แล้วละ ล่างก็สี่แปดแปดสี่ก็ให้ละเม็ดเดียว
โอ้มีอยู่ในชุดเต็มพร้อมเนาะพ่อเนาะ
เออเม็ดเดียวเท่านั้นนะ
อืม
อันมันก็ว่าเสียหลาย แต่ว่ามักตัวจับให้ก็ อยู่ในนี่ละหาเอามัน ออกอยู่ในนี่ละ ตัวใดก็ อยู่ในนี่หมดนั่นละ เพราะว่าไทยว่าลาวว่าอันใดก็อยู่ในนี่หมดนั่นละ สารพัดแนวพุ่นละ ผู้ซื้อก็เรียกซื้อเอา ตัวของมักกันละมักก็ยังซื้อบ่มักก็ผ่านไป บ่เป็นหยัง หามันถือหามันมีดวงมันก็ได้หาบ่มีดวงก็บ่ได้เท่านั้นละ มีดวงเขามีมันก็ได้คือเขาน่ะผมก็ฝันดีคักเมื่อคืนนี่เจ้าว่าสิถือ
อ้าว คันฝันดีสิบ่แม่นสิแม่นอยู่บ่ล่ะพ่อ
มันบ่ได้ฆ่างัวโซคนกินว่าซั่น
ว้าว
ลังมากินบึ้มบึ้มปาดตัว มันลังมากินคักกินแหน่แต่ว่าสนุก
โอ้
หาตั้งแต่ฝันดีก็ว่าถือก็มีหรอกว่าฝันไปคือถ้าฝันบ่ได้หรอก หาตั้งแต่ก็แม่นหาตั้งแต่ก็บ่แม่นคือกันน่ะ
เลขเลขพ่อตัวใดก็ละเฮือ
เออห้าเจ็ดเจ็ดห้านั่นเด้ครับสี่แปดนั่นเด้
โอ้ไทยเอาท่านผู้ชมขาเขียนให้ ไทย ห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ห้าเจ็ดล่างสี่แปด
ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับผม
เอากลับเอาท่านผู้ชมขา
แปดที่น่ะถ้าว่าฝันเกิดฝันยังสั่นละจักสิแม่นได้ว่าแม่นก็บ่รู้ละ
เอาพ่อบ้านเลขที่หยัง
วันเลขที่สี่สิบห้า
ที่สิบห้าห่วยสิบ่ออกบ้านเลขที่บ่เนาะบ้านนี้
ยังหาเบิ่งเอาหาเทียมันแม่นหาเทียบ่แม่น
เออเนาะ
ครับ
นะคะมันอาจจะเป็นบ้านเลขที่ก็ได้เด้เพราะว่า ขาง่วยคนคนมากินอยู่เรือนแม่นบ่พ่อ
คนมากินอยู่เฮียนได้หลายคักหลายแนวขา
อืม
จัดงานแต่ว่าจัดงานอีกงานหนึ่งจังมื้ออื่นไปจังซี่ล่ะสิจัดงาน
โอ
ขายกินกำลังมากินบ่ว่าทันฮอดมื้องานเขาลังมากินว่าซั่นบ่ยว่ามันสิหมดคัก
้ บ้านเลขที่ห้าสิบสี่บ่พ่อ
สี่สิบห้าเลขบ้านนั่นน่ะ
เลขบ้านสี่สิบห้าจัดไปค่ะท่านผู้ชม
สิแม่นหรือบ่แม่นหรอกว่า
อืม
คันแม่นก็โชคบ่แม่นก็บ่โชคนั่นล่ะ
บ้านเลขที่เออ เออแม่นอยู่เว้าสู่กันฟังเนาะ
เว้าสู่กันฟัง
ราคามันแม่น
หามันแม่นหามีดวง
อืม เออ
ถ้าเข้ากันฝันจั่งซี้มันสิถือกูนะจั่งใดผู้ว่าอยู่นี่ล่ะ
ฝัน เออ
ครับคำแนะนำก็ส่ำนั้นล่ะ
เจ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา บ่ว่าสิเป็นฮานอยบ่ว่าสิเป็นแถมท้ายด้วยไทย แถมฝันดีพร้อมบ้านเลขที่สี่ห้า ท่านผู้ชมพิจารณาเมือง มันเป็นไปได้เบิดนั่นล่ะตอนที่มันทันได้ออกนี่ แม่นหรือบ่แม่นเฮาบ่รู้จักรู้จักตอนพุ่นละ สี่โมงแลงห้าโมงพุ่นละสี่โมงแลง เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ